ก็สิได้บวชคันถูกเลขผู้ข้าสิบวชเด้อจังซี่นะ
โอ
โอ้้
ผมก็บวชได้เดือนนึง แล้วก็ถือ719 18 89 ผมก็บวช
อ๋อปู่ของก็บวชได้เดือนหนึ่งก็มาอยู่นี่เลยบ่ค่ะ
มาอยู่เลย
ปู่บนบวช
บน
บนถือกเลข
ถือ
คันถือกสิบวช
บวช
ถือกหลายปานใดปู่
ถือมาจัก4งวด
ถือก4งวดติด งวดละหลายปานใดจ้ะ
งวดละ70,000 80,000งวดละแสน
โอ้โห
อืม
ไปเลี้ยวเห็น เลข09 06 09นี่แล้วบอกเป็นตัวเลยบอกว่าฝันคนวางสิก็เลยว่าฝัน
อืมอย่าบอกเป็นโตเด้อให้ว่าฝัน
แม่น ว่าฝัน
งวดก่อนน่ะบ่ค่ะ
งวดก่อนวันนี้
ว่า
เพิ่น
0609
ให้สิละวัน
งวดนี้เพิ่นให้เป็น
งวดนี้เพิ่นให้จังใดก่อนครับปู่
ปริศ
เพิ่นให้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิม น้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมือนี่เนาะค่ะ หน้ารัดมานี่นะคะ กับแอดเนาะค่ะกะได้ มานะคะ เพิ่นว่าเฮ็ดออกก็เลย พากันมาเบิงเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าเคยเก็บนะคะ เคยมาเก็บอยู่นี่นะคะ บานนี้แต่ว่า โชคดีนะ
นะ
มื้อนี้มาหยังเกาะ
มาเก็บเห็ด
ได้บ่เฮ็ด
บ่ได้เห็ดแต่ว่าได้เลข
ฮะเอาคือได้เลข
เอาที่แรกว่าสิพากันมาหาเก็บเห็ดบานี้ก็เลยมาพ้อกุดปูอยู่กลางป่า
ค่ะ
บานี้ก็เลยถามเพิ่นว่าเอาปูว่ามีตัวดีๆเด็ดๆบ่ว่าซั่น
ฝันดีบ่บ่
ฝันดีบ่ปูเพิ่นได้ว่าฝันอยู่ว่าซั่นเด้
โอ้
ปูว่า
เดี๋ยวไป
วันนี้เฮาก็ไปฟังจากปากปูเพิ่นโลด
เนาะไปฟังเพิ่นเนาะบัดนี้
แม่นไปฟังดีกว่า
มาสิมาเก็บเห็ดแต่ได้เลข
แม่น ปูเพิ่นฝันล่วงหน้าก่อนเฮาสิมาว่าซั่น
ฝันว่าจังได
ฝันว่าอัน สิมีผู้หญิง3คนมาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดก็บ่ได้ดอกว่าซั่นเด้
ปาดเพิ่นว่า
แม่น
โอ้หน้าเป็นกราบนมัสการปู่มาแล้ว
ไปกราบเพิ่นมาแล้ว
เพิ่นเลยว่าเอาผู้หญิงสามคนคือในฝันตอนนี้บ่
แม่นในฝันเลย
ป้าขนลุกขนลุกป้าเข้าไปฟังปู่
สิ ไป
นะ
ฟังน้ำปูอีก
แล้วก็ ฝันว่า บาทหลวงพ่ออยู่วัดนี่ เอาบาทเป็นเจ็ดม้วนๆมาให้เท่านี้ละ
ฝันหน่อยๆบ่ครับปู่
น้อยหน่อยยามใดก็น้อย
บาทเป็นเกล็ดม่นม่น ห้วย ก็ซ้ำว่าได้เป็นโตรถแล้วนะ
ก็จั่งซั้นแหล้วเพิ่นให้
ก็บ่ได้แปลยากที่คันแม่นคือขะน้อยคิดว่าโตเฮียขะน้อยคิดว่าอยู่นี่
แล้วหั่น ก็สิได้บวชคันถูกเลขผู้ข้าสิบวชเด้อจังซี่นะ
โอ
โอ้้
ผมก็บวชได้เดือนนึง แล้วก็ถือ719 18 89
อ๋อปู่ของก็บวชได้เดือนหนึ่งก็มาอยู่นี่เลยบ่ค่ะ
ผมก็บวช มาอยู่เลย
ปู่บนบวช
บน
บนถือกเลข
ถือ
คันถือกสิบวช
บวช
ถือกหลายปานใดปู่
ถือมาจัก 4 งวด
ถือ4 งวดติด งวดละหลายปานไหนจ้ะ
งวดละ70,000 80,000งวดละแสน
โอ้โห
อื ม
โทษ
ไปคือโชคดีแต่เฮามาเก็บเห็ดบังเอิญมาพ้อปู่
ให้ ลูกสาวอยู่เกาหลีให้เขาซื้อให้
อ๋อค่ะ
อืม
บาทนี่ มันก็เลยตามสัญญาสินะก็เลย
ค่ะ
อ๋อ
มากับฝันดีมาตลอดนี่สิล่ะ
มาจำวัดนี่ก็ฝันดีตลอดเนาะค่ะปู่
ดีตลอด บาทนี่ ก็ฝันเกิดตีร่างเลย ขึ้นลงนั่นเลยเพราะว่ามันสิบ่ตรงเท่าไหร่คือกันกับงวดที่แล้วมาเนาะ
ค่ะ
บาทนี่คันสมมติว่า มันม่นๆนี่ แขนมันเป็นม่นๆนี่มันใส่แขนเด้
ค่ะ มนต์ใส่แขน
มันใส่แขน
อืม
เป็นบาทเจ็ด ใครก็เป็นเจ็ดคือกันเจ็ดจริงๆบ่บอกติดในนี่เลยก็ที่ว่ามันเป็นเลขบ่จังหวะนี้
ค่ะ ติดอยู่ในแขนปู่
เป็นบาทเป็นเจ็ด
ติดในแขน ในแขนปู่เจ้าภูมิเพิ่นเอามาให้
ค่ะ ค่ะ
ม่น
มัน
ในแขนปู่
ในแขนปู่ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภูมิมาบอกนะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วว่านี่แต่มาบอกดอกเพิ่นก็มีจักบ่ได้เข้ามาหาอยู่เที่ย
มีจัดเลย
มีจัก จังซี่เพิ่นมาไปเที่ย
มีแต่ย้อนความฝันแม่นบ่ปู่ที่ถูกมา
แม่น แต่คันได้เป็นตัวมันเทียม
อืม
คันเป็นความฝันมันได้เป็นทั่วไป นะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยอายุก็ แก่แล้วก็สิเฮ็ดหยัง ตามสัญญาสินะ เมื่อวานนี่ไปหาเพิ่นปู่เอ้ย สิได้อันคันมันถูกนี่สิเอาเงินมาถมหินให้เด้อว่าจั่งซี้ มันเป็นหวยจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอเพิ่นมีเกณฑ์หวยมันถือมา3-4แล้วล่ะ หวยมานี่เราเอาท่อไปใส่เอาหินไปลง ศาลปู่อยู่นี่อยู่นี่จั่งซี้นะเพิ่นก็เลยมาบอกจั่งซี้ล่ะ
อืม ค่ะ อ๋อเพิ่นเป็นภูมิเป็นมิสาร
มีศาล
ปู่ไปขอเพิ่น
ไปขอเพิ่น
สิขอจักงวดก็ครับปู่
7 งวด
ขอ7 งวดถือมาจักงวดแล้วก็ค่ะ
แม่น 4
4 งวดปู่ก็เลยได้มาบวช
ได้บวช
อืม
แต่ว่าก็บ่เชิงบนแต่ว่าปู่นี่อธิษฐานไว้แม่นบ่จ้ะเมื่อบนเลย
เพิ่นนำไปบอกเพิ่นอุ้มไปเบิ่งฮอดกองสลากพุ่นนะ
อู้
ว่ามันสิออกตัวใดตัวใด
ค่ะ
อุ้มไปเบิ่งฮอดกองสลากว่าสิออกตัวใดตัวใด
แม่น บาดนี้อุ้มไป เบิ่งแล้วผ่าน1ผ่าน2ผ่าน3ผ่านเข้าไป ไปเลี้ยวเห็น เลข09 06 09นะแล้วบอกเป็นตัวเลยบอกว่าฝันเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยว่าฝัน
อื มอย่าบอกเป็นโตเด้อให้ว่าฝัน
แม่น ว่าฝัน
งวดก่อนน่ะบอกค่ะ
อืม
งวดก่อนงวดนี้
ว่า
เพิ่น
0609
ให้จั่งซี้ล่ะงวดนี้
งวดนี้เพิ่นให้เป็น
งวดนี้เพิ่นให้จังใดก่อนครับปู่
เพิ่นให้
ปริศนา
บาทม่นๆม่นๆอยู่แขน
บาทมนต์ๆอยู่แขน
อยู่แขนปู่ปู่เพิ่นมาให้มาบอก
แม่นแม่น
ค่ะ
คันมันสิขึ้นสิลงก็ คิดว่าซื่อดอก
ค่ะ
ค่ะ
แขนม่นๆนี่มันก็เป็นศูนย์เนาะท่านเจ้าของคิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตีก็เพิ่นก็หัวยุ่มอยู่ แล้วเนี่ยบาทมันเป็นเจ็ด เป็นเจ็ดม่นๆบาทไผมันก็เป็นเจ็ดคือกันล่ะหลวงพ่อท่านนั่นล่ะมันเป็นเจ็ดแล้ว ก็เลยว่า 50 70 80 บาทนี่มัน บางทีมันเลือดออก มันสิเป็นแปดจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตีไว้สามตัว
50 70 80
อ๋อ
นั่นแหละปกติเลขเป็นมันเคยลาง
ตีไว้ ส่วนมากมันสิมาลาง
นั่นคันเพิ่นว่า
อืม
ทั้งล่างทั้งบนเขาทั้งล่างทั้งบนโดนถือ คันอยากได้พากันลักมาเอาคันถือมานี่เด้ ก็ลักมาเอา
อืม
มาบอก
ค่ะ
แล้วก็บ่แพง
โอ้ยก็เท่านั้นแล้วปู่แต่ปู่เว้าเขาหน่อยก็ว่า70เลย
แต่เลขว่างนี่ เกี่ยวกลาง
อ๋อ
ล่าง
มันสิอยู่ลางแล้วเนาะค่ะ
เราเดลงสินะ
อืม
อันที่นั่นเราก็เดขึ้นบนสิ
อ๋อคันเดขึ้นเทิงๆมันก็จังค่อยสิเป็นบนเนาะค่ะอันนี้เราเดลงมาข้างล่าง
แม่น ล่าง ให้นักข้างล่างบนก็เล่นน้อยนั่นเลย
อ๋อ
ค่ะ
มันเป็นห้าละตัวสามจักเสียวหยังใส่วางซิ
เพิ่นว่าจั่งใดก่อค่ะปู่
มันได้คนละตอน
คนละตอน
จ้ะ
มันบ่ได้ต่อกัน
ค่ะ
มันเป็นห้า
เพิ่นฮ้องมาบอกอยู่ติ
มันบ่เป็นห้า เที่ยวเราว่าสมมติมันจะออกจากมืออื่นนี่เนาะ
ค่ะ
ในคืนนี่เราต้องอุ้มไปคนเดียว
อืม
ว่าสิว่าเก่งเขาล็อกเราก็รู้จักนี่
ค่ะ
เราเป็น เขาขึ้นขี่คือยังแยงสามเราเงือดรับตาอยู่เราพาไปเราเนี่ย
อืม
วุบไปฮอดเลย
แม่น
ค่ะ
นี่เราก็สิได้บวชสาเหตุ
อืม
มันเป็นอภินิหารเปิดสูงว่าอยู่ไปก็
แต่เพิ่นที่เพิ่นบอกปูนบอกสามตัวนี่เพิ่นบอกก่อนที่สิมาบอกสองตัวมาให้เบิ่งแขนบอกค่ะหรือว่าเพิ่นบอกรุ่น
เบิ่งแขนก็เพิ่นแขนนี่ มือพอที่เป็นหาจังซี่ล่ะ
ค่ะ
คันแม่นสามนี่มือนี่ตีเป็นหาเนาะ
ค่ะ
อันบาทม่นๆนี่ตีเป็น70นี่
ค่ะ
นี่ว่าจัง
507 570
มันก็สิเป็นจังซี่
แม่นบ่ปู่
มันก็สิคิดว่าจังซี่
ค่ะ
เพราะว่าได้แล้วมีจัดบ่มาอีกจักเทื่อเด้
อืม
มีแต่ว่า
กับคันเสียกได้สามตัวเราก็เอาหาใส่เนาะ
แม่น
หาไป
570 580 550
อืม
เพราะว่าสองตัวปูจับให้มี
ห้า
05
อืม
07 08เนาะมีซ้ำนี่
แม่ออก ผู้เราไปรับมา แล้วก็ถือจังหวัดอยู่แล้ว เบิดนี้แล้วจะเป็นหนี้ตื้มเด้อว่าจังซี่
โอ้ผู้นิมนต์ปู่มานี่เพิ่นหมดนี่แล้วติค่ะ
เบิดแล้ว
นี่เพิ่นหลายปานใดปู่รู้จักนำเพิ่นบ่
บ่รู้จัก
มีแต่ว่าหมดหนี้แล้ว
เบิดนี้แล้ว
อ่า
อย่าให้มันดังเด้อซั่น
เอาอย่าให้มันดังเด้อ FC
ใหญ่มัน
ว่างันเที่ยงงัน ลูกเอ้ยอัน โทรไปมาเอาแล่นมาโอ้ยฝันกี่วักแต่สนุก <laughs> แล่นมากันแล่น
ฟาดฟันเป็นกิ่งตัวนี้
โอ้ย
ฝันว่างไหนก็พ่อเมื่อคืนนี่
ฝันว่าได้ยิงกระทางไงมูได้แลน
ค่ะ
เอาผู้ละยิงแต่ว่ายิงเข่าโตมันยวงบ่ถือว่านั่นว่า
อ
บัดื
ม
ย่างไปอยู่หัวต่อแล่นก็ ไก่ใบตอง
เอามาแบบไหน เป็นน้ำไป
แล้วไปคุบบ่มันไปได้
ค่ะ
บ่แม่นโตปลอมแล้วก็บ่แม่นโตหยังจัก
ค่ะ
บ่มีเกล็ด มีแต่หนัง
อืม
โอ้ย
มันมีเจ็ดมีแต่หนัง
กัดแต่ว่าอะไรวะ มันเป็นหนังเป็นเนื้อหนังจักแม่หนังซื้อหยังบ่ลืมซะ
เป็นหยังละบาดนี่
เจ้าได้เลขจากนี่ไปแล้วบ่
ใช่
ไปบอกเจ้าไปเสี่ยงแล้วบ่บอกได้เนาะ
ได้เลขไป
เลิกแล้วบอกทำงานเลย
นั่นล่ะ
มันฝนตกไหม
โอ้บ่แม่นเลขปู่สิ
บอกมาเจ้าเขียนก็เขียน
เอ้า
เข้าบ่
วันได้เลขไปแล้วไปฝันอยู่บ่
ขึ้นยังมันยังบุขึ้นไปที่แรก
ตื่นขึ้นมาเป็นจังไดก็พ่อ
แต่ดีเยอะดิ ฝันดีคู่มืออยู่
ตั้งแต่ได้เลขไป
อืม
แม่น
เจ้าอยากให้ไปอยู่บ่ได้หรือ
เว้ยไปอยู่นำผมก็ได้หรอกย่านคน
นะ
ผมยืนบังดอก
อืม
ตะวันแดงที่เคยมา
จ้า
จ้า
ตะกี้พวกรถเก๋งเด้อหั่น
ฉันไม่ออกรู้จัก
กะนำกันน่ะ
อันฝันน่ะแม่
โอ้ยแต่แล้วก็สิฝันใส่ก็สิน้ำเพิ่นคือเก่าตัว
โตได้ล่ะปู่เพิ่นให้ไป พ่อ
มันแผลนี่ละนี่ละนี่
โอ้
ตัวใดพ่อแพ้
นี่ตัวนี้ของเพิ่น
บ่อ่านให้ฟังแหน่พ่อ
นั่นน่ะสีแดงเขียนนี่นั่นสีแดงแท็กซี่สีแดงเขียน
โอ้ปู่บอกเอาเสียแดง
นี่ข
แดงเขียนเอ้ย
องลูกดอกงาน
ค่ะ
ค่ะ
โอ้แต่ว่าตัวนั่นเพิ่น
ปู่
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นไป
คือ 70บ่
ได้อยู่โลงศพอย่างก็หนึ่ง
ปู่เพิ่นตีให้ตัวใดก็พ่อ
เพิ่นก็ว่า70นี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าได้เลขไปแล้วพ่อก็ฝันดีตลอดฝันดีทุกคืน
ฝันดีอยู่ตลอด ขึ้นหนึ่งฝันว่ามีงัวคู่หนึ่งพุ่น
อืม
โอ้มันธรรมดาแต่เดียว
ปาดปาด
ได้เลขปู่ไปจักมื้อแล้วพ่อ
เมื่อมัน3 มื้อแล้วบ่
สามมื้อสามมื้อ
3 มื้อบ่
ได้ไปสามมื้อแล้วฝันดีซุมื้อ
ทุกมื้อ
แล้วมากินยากินยาน้ำนี่นะยาตัวนี้มากินไปไงซั่นดอก
โอ้
ค่ะ
เอาไปบัดนี้ไปเปิดให้คนฟังสิบัด
แม่นจ้ะ
จ้า
แต่ท่านโฆษณาตัวเนาะ
บอกบุญจ้าปู่บอกบุญ
แม่นแม่นแม่น
อ่ะ
หาเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างนำหามันแม่น
ค่ะมันออกมาอีหลีก็ได้โชคได้บุญนำกัน
แม่น
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งศาลาพูนโอ้ยจังได๋ซั่นดอก
ก็
เฮ็ดจั่งใดสิแล้วติค่ะ
แน่ๆตัว ยากเลย
แต่ว่าเว้า
เนาะ
รถอ่างเดินวัดตัว
เนาะพ่อ
กันแน่
ตัวใดล่ะพ่อมันค่อยสิแล้ว เอาอีพ่อมักตัวใดก็พ่ออยู่ในนี่มักหลาย
น้ำเพิ่นละ
ตัวใดเด่นเด่นสุดพ่อชี้ให้เบิ่งแหน่ เอาตัวพ่อมัก ตัวปูเพิ่นเน้นให้แม่จ้ะ
เรามาค่ะ80
บ่สามตัวมันค่อยได้เงินหลายเนาะ
แม่น
เอา
ได้ละ
นี่เนาะค่ะตัวเลขนะคะ ที่จริงก็จะมี70 80 50แต่ถ้าผู้ใดอยากได้3โตเนาะค่ะ
แม่น
ให้เอาหาเป็นหลักร้อยให้เอาหาใส่ เนาะมันก็จะเป็น570
อืม
580 550นะคะ มักชุดใดกะ
เดี๋ยว
แล้วก็อยู่ที่ดวงอยู่ที่บุญแต่ละ
พ่อใหญ่
อยู่
คนนำเนาะค่ะ
แม่น
พ่อใหญ่เอาแก้วให้กินน้ำร้อนเดี๋ยวพ่อใหญ่ อยากตรงนี้
ท่านแล้ว
ขอบคุณจ้าพ่อ
ขอบคุณมากๆค่ะ